อ่าก็ขอสวัสดีนะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมจะมา อ่าแนะนำนะครับโปรแกรมสำหรับการ ตัดเสียงเพลงนะครับผมที่มีชื่อว่า Audacity นะครับผม อ่าโปรแกรมนี้นะครับเป็น freeware นะครับสามารถโหลดมาใช้กันได้ฟรีๆนะครับเดี๋ยว ท้ายคลิปนี้ผมจะ ให้ลิงก์นะครับสำหรับดาวน์โหลดนะครับผมอ่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองสาธิตให้ดูนะครับว่าวิธีการใช้คร่าวๆเนี่ย ใช้ยังไงนะครับผม ก็ลากไฟล์เสียงมาใส่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง ฟังเสียงกันดูนะครับ อ่า ขึ้นต้นเพลงก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ผมไม่ต้องการนะครับผมจะตัดออกโดยการ คลิกครอบเลยครับอ่า แล้วก็กดปุ่ม delete บนคีย์บอร์ดนะครับ หรือจะไปที่เครื่องมือตรงนี้ก็ได้นะครับคัดอ่า โอเคครับ และจากนั้นนะครับอ่าเราก็มาทำวิธีวิธีการ fade in นะครับ fade in ก็คือการทำให้เสียงเนี่ยค่อยๆเริ่มนะครับอ่าเดี๋ยวถ้าแบบแบบนี้ มันก็จะ มันก็จะโดดขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองทำ fade in นะครับ ไปที่ Effect นะครับ แล้วคลิกมา fade in ตรงนี้นะครับ สังเกตดูนะครับเสียงมันจะค่อยๆเริ่มดังขึ้นนะครับ อ่าประมาณนี้เนาะนะครับผมอ่า อ่าซูมเข้าซูมออกตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะตัดท่อนนี้ทิ้งเลยนะครับ เหมือนเดิมครับกดปุ่ม delete ครับ อืม และทีนี้เนี่ยเวลาเพลงจบเนี่ย มัน มันจะจบแบบนี้เลยนะครับซึ่ง ซึ่งมัน ไม่โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำ fade out ครับ เหมือนเดิมครับ fade out ก็คือ การทำเสียงให้ค่อยๆเบาลงนะครับ ไปที่ Effect นะครับ แล้วเลือกที่ Fade out นะครับ อ่าลองไปฟังกันดูนะครับ อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีเซฟกันเลยนะครับ ไปที่ไฟล์ครับ คลิกอ่า Export นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับผม ก็ให้เปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ ว่าจะเป็น Wave เอ็ม พี สาม หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ผมแนะนำให้เป็น เอ็ม พี สาม ดีกว่านะครับ อ่า จากนั้นก็คลิกเซฟไปเลยครับ อ่า มาถึงหน้านี้นะครับ คลิกโอเคไปเลยครับ อ่า เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ เสียงก็จะค่อยๆเบาลงนะครับ ก็นะครับ ไปลองโหลดมาใช้กันดูนะครับผม อ่า สำหรับคนที่ดูใน พี ซี นะครับ ก็จิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับผม อ่า นะครับ ผมทำคลิปสอนโหลดแล้วก็สอนวิธีการติดตั้งเอาไว้แล้วนะครับ ก็ลองโหลดมาใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปแนะนำโปรแกรมสำหรับตัดเพลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบนะก็กดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผม วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ